はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกำลังเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 39 DLC Spaced Out นะครับ ก็มาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เราต้องทำที่นี่ให้เสร็จให้ได้ก็คือจะเป็นตัวคอนโดสัตว์เลี้ยงนะครับ คือตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อสัตว์ต่างๆ ทั้งตัว gecko ผิวมัน gecko ธรรมดา แล้วก็ที่เหลือข้างล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหิ่งห้อยนะครับ แต่ว่าผมต้องใช้เวลาในการเลี้ยงมันสักนิดนึงถึงจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวสายพันธุ์ให้มันกลายเป็นชนิดอื่นนะครับ คือถ้าเป็นหิ่งห้อยเนี่ยสายพันธุ์ถัดมาของมันนั้นจะเป็นตัวหิ่งห้อยตะวันนะครับ ซึ่งตัวหิ่งห้อยตะวันเนี่ยมันจะเป็นตัวออกสีส้มๆตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะนำมาเลี้ยงไว้ที่ห้องข้างล่างก็แล้วกันนะครับ แต่ตอนเนี้ยขอเลี้ยงแค่สายพันธุ์เดียวไปก่อนก็แล้วกันเนอะ แต่ตอนเนี้ยเราต้องมาทำที่นี่ก่อนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มแห่งนี้นะครับตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะทำการปิดพื้นตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อทำการปิดพื้นเสร็จแล้วปุ๊บที่เหลือแค่ทำการสร้างบันไดจากข้างบนเนี่ยให้มันลงมาข้างล่าง แล้วก็ลงไปถึงเสารูดตัวด้วย เท่านี้นะครับบริเวณคอนโดสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านมาจากข้างบนเท่านั้นถึงจะสามารถลงมาทำงานบริเวณข้างล่างได้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้ไหนขอดูหน่อยซิ ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่จะเป็นจุดที่เราได้วางตัวตู้เก็บของอัตโนมัติเอาไว้ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการต่อสายไฟไม่ได้มีการต่อวงจรอะไรนะครับ เวลาที่สารพันนำไอเทมมาเก็บเนี่ยมันจะปล่อยทิ้งพื้นไปเลยใช่ไหมซึ่งทีนี้มันก็จะปล่อยพื้นเอาไว้ตามตำแหน่งของท่อที่เราทำการสร้างเอาไว้ ซึ่งตอนนี้มันจะเทไปทางซ้ายใช่ไหมหมายความว่าถ้าหากเราทำการนำไอเทมมาใส่เอาไว้ แล้วไอเทมที่เป็นไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมาอยู่ทางซ้าย ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่สารพันจะไม่สามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบได้แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในจุดแบบมุมอับที่ไม่สามารถไปเก็บได้ แต่เพราะฉะนั้นในห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่ผมจะนำไข่สัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการบินหรือไม่ก็ใช้ในการไต่กำแพงได้นะครับ อย่างเช่นพวกตัวปักสลักเอยตัวหิ่งห้อยตัวพิบอะไรแบบเนี้ยก็สามารถนำมาเก็บเอาไว้ในห้องนี้ได้ แต่ว่าถ้าหากเป็นตัวอื่นล่ะ อย่างเช่นตัว hatch เอยหรือไม่ก็เป็นตัว swizzle เนี่ยเราใช้เทคนิคนี้ไม่ได้เพราะว่าคนงานจะไม่สามารถเอื้อมมือไปจับมันมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันสักเล็กน้อย ซึ่งทีเนี้ยผมทำห้องเก็บไข่อีกแบบหนึ่งนั้นเอาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคนงานครับช่วยเร่งงานมารื้อถอดตรงนี้ทิ้งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการวางตู้เก็บของเนี่ยเอาไว้ที่บริเวณข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าว่าให้นำตัวไข่สัตว์เลี้ยงที่เป็นพวกอะไรบ้างนะ มันจะมี hatch มี swizzle มีตัวกับกับใช่ไหมมีอะไรอีก ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาปล่อยทิ้งเอาไว้ที่บริเวณข้างบนให้ไอเทมตกมาข้างล่าง แล้วห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่ตัวสัตว์เลี้ยงสามารถเดินผ่านไปมาได้ แต่ว่าคนงานจะไม่สามารถเข้ามาเก็บในเรื่องของตัวไข่ได้อีก เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับ โอเคทำการเคลียร์เพื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่านี้เราก็สามารถนำตัวไอเทมเนี่ยมาใส่ที่ตัวตู้เคลียร์ของอัตโนมัติเพื่อให้ตัวไข่สัตว์เลี้ยงสามารถตกลงมาข้างล่างได้แต่ว่าตอนนี้นะครับบริเวณข้างบนเนี่ยมันจะไม่ใช่ห้องแล้วนะเนื่องจากว่าไม่มีประตูกั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการวางประตูกั้นกันซะหน่อยนะครับซึ่งประตูที่จะวางเนี่ยมันจะเป็นประตูมุ้งลวดนะครับประตูมุ้งลวดเนี่ยถ้าหากว่าเราตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้เราก็ยังสามารถให้ตัวไอเทมเนี่ยตกลงไปข้างล่างได้และในห้องนี้ก็ยังคงเป็นห้องต่อไปด้วยเช่นกันนะครับโอเคคนงานช่วยมาก่อสร้างกันหน่อยแล้วก็ตรงนี้บันไดตรงเนี้ยคงไม่ได้ใช้แล้วก็ทำการสั่งเลือกถอดออกไปก่อนได้เลยนะครับใช่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูดาวที่4กันหน่อยดาวฟิโซล่า ตอนนี้ดาวฟิโซล่านะครับจรวดก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตั้งค่าเป็นอเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ข้างในนี้ เดี๋ยวคนงานครับช่วยนำอาหารในห้องเนี่ยออกไปหน่อยซิตรงนี้ตั้งแบบเป็นงานระดับต่ำเอาไว้แล้วก็ให้คนงานนะครับนำเรื่องของตัวอาหารที่เราอุตส่าห์แบกมาเนี่ยเอาไว้ที่ฐานดาวตรงนี้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นการเคลียร์เรื่องของไอเทมทั้งหมดที่อยู่ในยานลำนี้ให้ไปอยู่ที่ตัวดาวฟีโซล่านะครับตอนนี้เดี๋ยวขอตั้งค่างานนิดนึง ตัวตู้เย็นใช่ไหมตู้เย็นตรงนี้เดี๋ยวขอเร่งงานให้สูงขึ้นมาแล้วก็ทำการคัดลอกการตั้งค่าด้วยนะครับคือเนี่ยมีการวางตู้เย็นเพิ่มเติมนิดนึงนะเพราะว่าตู้เย็นอันเดียวรู้สึกว่าจะไม่พอนั่นเองทีนี้เรามาดูข้างล่างกันนิดนึง ตรงนี้นะครับคือจุดที่ผมจะต้องมีการทำเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยแต่ว่าคราวเนี่ยมันจะเป็นการทำฟาร์มที่จะเป็นของตัวต้นข้าวนั่นเองนะครับมันเป็นตัวต้นข้าวสลิดคือเมล็ดข้าวสลิดเนี่ยมันจะมาจากเจ้าตัวต้นไม้ต้นไหนวะ มีโตบ้างไหมเนี่ย <laughs> ที่นี่มันมีโตอยู่บ้างปะเนี่ยรู้สึกว่าจะอันนี้นี่มีนี่ครับมันจะเป็นต้นข้าวสลิดนะต้นข้าวสลิดนะครับถ้าหากว่าเราเอาไปปลูกเองเราจำเป็นต้องใช้ดินแล้วก็ใช้น้ำใส่ด้วยซึ่งที่นี้นะครับมันเป็นที่ที่แบบว่าจะหาดินมันก็หาได้ยากเหมือนกันนะน้ำก็หายากใช่ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันต้องเป็นการคงในเรื่องของตัวอุณหภูมิเอาไว้ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะครับจะต้องปลูกในช่วงอุณหภูมิที่มันเป็น-55จนถึง5องศานะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงอุณหภูมิที่แบบเย็นจัดๆเลยอ่ะก็เลยคิดว่าอยากจะขอให้ตัวพิบนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถนำตัวมันเนี่ยมาทำการเพาะปลูกได้ซึ่งจะเป็นการปลูกแบบโตตามธรรมชาตินั่นเองแต่ซึ่งการปลูกแบบโตตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโตเลยก็คือสามารถปลูกไปแบบตรงๆได้เลยแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะโตช้ากันสักนิดนึงนะครับคือถ้าหากว่าปลูกเองเนี่ยมันจะใช้เวลา 18 วัน แต่ถ้าหากว่าโตตามธรรมชาติเนี่ยใช้เวลาถึง 72 วันเลยนะครับเรียกได้ว่าโตอย่างนานอ่ะแต่มันก็คุ้มนะ เดี๋ยวเราก็มาลองทำกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะใช้วิธีเดิมก็คือเป็นการวางประตูแมนนวลเอาไว้ แล้วก็ทำการวางพื้นโดยรอบ แล้วก็สั่งให้คนงานเนี่ยทำการสั่งรื้อถอนคนงานรื้อถอนหน่อย นี่มาอย่างไวเลยนะทำการสั่งรื้อถอนโอเคเมื่อทำการรื้อถอนเสร็จแล้วนะครับในกรณีที่เราวางประตูไว้แบบเนี้ยเวลาทำการรื้อถอนปุ๊บในเรื่องของตัวไอเทมมันจะไม่ได้แบบมาเป็นไอเทมแบบเปล่าๆแล้วมันจะกลายเป็นบล็อกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีนี้แหละในการสร้างในเรื่องของตัวพื้นให้ตัวพิบเนี่ยสามารถคาบเมล็ดมาทำการเพาะปลูกได้นะครับแต่ว่าในการปลูกครั้งนี้ผมจะไม่ได้ทำเหมือนกับครั้งก่อนที่เป็นการวาง1เว้น2นะคือครั้งก่อนเนี่ยวาง1เว้น2วาง1เว้น2ใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้ผมจะทำแบบเป็น3ไปเลยก็คือจะเป็นติดกัน3ช่องแล้วก็เว้น3ติดกัน3ช่องแล้วก็เว้น3อย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะทำยังไงล่ะก็เดี๋ยวก็รื้อถอนตรงนี้ รื้อถอน จากนั้นก็ทำการวางพื้นตรงนี้เพิ่มเติมไปนะครับแล้วเราก็จะวางประตูต่อไปเลยแล้วก็ทำการรื้อถอนแล้วก็ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าวิธีการเนี่ยคงต้องใช้เวลากันสักพักใหญ่ๆเลยระหว่างนี้เรากลับไปดูดาวหลักกันก่อน โอเคตอนนี้ก็ทำการสร้างตัวประตูมุ้งลวดแล้วก็วางตัวตู้เก็บของเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้ห้องข้างในนี้ล่ะห้องข้างในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางพื้นในลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือเป็นการนำไอเทมเนี่ยมาไว้ทางฝั่งซีกซ้ายใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราวางพื้นเอาไว้แบบเนี้ยคนงานจะไม่สามารถเข้ามาทำการเก็บซ้ำได้แล้วก็คือปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไปเลยแล้วทีนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่มันเดินตามพื้นอย่างเช่นตัวกับกรับตัว Wither หรือว่าตัว Hatch เนี่ยมันก็น่าจะยังสามารถเดินออกมาข้างนอกได้แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ วางตัวอะไรนะที่ปล่อยสัตว์เลี้ยงเอาไว้ตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ทำการสร้างห้องแบบเป็นห้องแบบปกติไปอ่ะก็คือทำการวางประตูไว้แบบนี้เท่านี้ก็ถือว่าทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจากนี้ไปเนี่ยถ้าหากตัวสัตว์เลี้ยงที่เราเอาปล่อยเอาไว้ในห้องนี้มันมีการฟักตัวออกมาแล้วในเรื่องของตัวแท่นเนี่ยก็ยังสามารถให้คนงานเรียกตัวสัตว์เลี้ยงออกมาข้างนอกเพื่อทำการจับมันเอาไปเก็บเอาไว้ที่อื่นได้นั่นเองนะครับก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถ ควบคุมการเจริญเติบโตแล้วก็สามารถทำการขยายได้แบบง่ายๆนะครับ โอเคสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูดีกว่าก่อนอื่นเลยในห้องนี้เราจะให้มีการเก็บไข่ตัวอะไรบ้างไหนดูซิก็จะมีเป็น ตัว Grub Grub egg ใช่ไหมมีตัว Sweeten egg มีตัวไข่ Hatch นะครับไข่ Hatch ปกติไข่ Hatch ฤาษีไข่ Hatch หินใช่ไหมส่วนที่เหลือก็ ไม่น่ามีแล้วละมั้งโอเคทำการตั้งค่าแค่นี้นะครับก็คือหลักๆเนี่ยจะเป็นตัวเผ่าพันธุ์ Sweeten แล้วก็เป็นพวก Hatch ใช่ไหมส่วนห้องทางซ้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวไข่ที่มันสามารถไต่กำแพงได้สามารถบินได้ก็คือจะมีเป็น Slug egg ไข่ Deco ต่างๆใช่ไหมมีไข่พับทุกชนิดเลยไข่พิบแล้วก็ในเรื่องของตัวไข่หิ่งห้อยโอเคเท่านี้ก็ถือว่าเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมขอเร่งงานตรงนี้ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงดูซิว่าจะมีใครหยิบตัวไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ในห้องนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตามปกติแล้วตัวไอเทมที่เราปล่อยออกมาจากตัวตู้เนี่ยถ้าหากว่าเจอกับประตูมุ้งลวดมันจะทะลุพื้นทะลุพื้นผ่านไปทันทีนะครับ คนงานครับสงสัยเขาไปทำจรวดกันอยู่ <laughs> คือตอนนี้นะครับผมกำลังสั่งให้คนงานเนี่ยทำจรวดลำใหม่กันอยู่นะครับเพื่อที่จะบุกไปดาวดวงต่อไปกันสักทีนึงคือตอนเนี้ยเราเดินทางกันไปทั้งหมด5ดวงใช่ไหมก็คือจะเป็นดาวหลักของเราดาวซาพิโบเฮอร์บิโนแล้วก็จะมีฟีโซล่านะครับแต่ที่เนี้ยจะยังเหลือสเมลราซอนแล้วก็เหลือชาลิโนด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ดาวสเมลราซอนหน่อยกันละกันนะครับคือเป็นดาวที่มันจะมีเขตป่าแมกมามีเขตบึงด้วยใช่ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันยังมีปล่องตัวเกเซอร์ที่เป็นตัวทังสเตนด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวแบบอะไรนะถือโอกาสเนี่ยไปเห็นมันซะหน่อยกันแล้วกันนะครับทีนี้เรากลับมาดูที่ดาวหลักของเรา นี่เนี่ยตอนนี้เริ่มมีไอเทมที่มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูสิเรามี Swithered End กี่ฟองเนี่ย <laughs> นี่ขนาดว่าหน้าจอเนี่ยมัน run ไม่หมดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งทีเนี้ยมันจะเป็นตัวขัดเสียงที่คนงานจะไม่สามารถเอื้อมมือไปเก็บจับได้แล้วแต่ว่ายามใดก็ตามที่ตัว Swithered พวกนี้มันฟักไข่ออกมาเราก็ยังสามารถใช้ที่บริษัทอันนี้ในการสั่งย้ายมันไปที่อื่นได้นั่นเองนะครับโอเคก็ถือว่าเคลียร์ไปแล้วทีนี้ตัวสัตว์เลี้ยงส่วนอื่นที่เราไม่ได้เลี้ยงล่ะเราจะเก็บไว้ไหนดีก็จะขอทำห้องแบบชั่วคราวเอาตรงเนี้ยแบบชั่วคราวก่อนนะก็คืออย่างเช่นมันจะมีไข่บางสัตว์เลี้ยงบางตัวที่ผมไม่ได้เลี้ยงก็อย่างเช่นพวกตัวแฮทใช่ไหมพวกแฮทต่างๆ มีอะไรอีก มีพวกพับใช่ปะในเรื่องของพวกพับก็ทำการติ๊กเอาไว้ก่อนกันละกันนะครับมีอะไรกว่าตัวลูกแฮทต่างๆตัวลูกพับต่างๆเนี่ยก็ทำการติ๊กเอาไว้ก่อนกันละกันในกรณีที่เราแบบไม่ได้มีห้องที่จะใช้ในการเลี้ยงมันเนี่ยก็มาเก็บเอาไว้ที่นี่ก่อนกันละกันเนอะห้องทางขวาเดี๋ยวผมขอตั้งเป็นตัวพิบกันละกันนะครับเป็นตัวพิบปกติแล้วก็เป็นลูกพิบโอเคแล้วก็เมื่อกี้นี้มีคนมาเพิ่ม สนิมกับเมล็ดจอย่าเหรอ เมล็ดจอย่าน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าสามารถเอามาใช้ในการปลูกในเรื่องของการเพิ่มเกี่ยวกับค่าตกแต่งได้ส่วนสนิมเหรอสนิมแค่ 1,000 กิโลกรัมนะครับงั้นก็เอาเมล็ดจอย่ามากันละกันแต่คนเนี้ยเป็นการเลี้ยงสัตว์นะแต่เป็นการเลี้ยงสัตว์ที่สูงถึง13เลยแต่ข้อเสียคือขุดไม่ได้ <laughs> ถ้าหากว่าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการขุดเนี่ยผมรับแล้วนะเพราะว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์ถึงบวก13กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าดูแลสัตว์แบบรวดเร็วกันมากเพราะฉะนั้นตอนนี้รับเมล็ดจอย่ามาก่อนกันละกันเนอะแล้วก็จรวดของเราตอนนี้ทำเสร็จอย่างรวดเร็วเลยเหรอทำเสร็จเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ยในเรื่องของท่อน้ำมันต่อแล้วเหลือแค่นำตัวอะไรนะนำออกซิไลท์มาใส่ใช่ไหมตัวหุ่นยนต์ทำพร้อมแล้วก็ในห้องนี้เดี๋ยวเราก็ต้องทำการออกแบบเป็นห้องที่ให้สารพันสามารถพอจะอาศัยอยู่ได้ในอวกาศนั่นเองนะครับแล้วก็ในจังหวะที่เราเดินทางไปที่ดาวสเมลราซอนก็ทำการสั่งตัวโรเวอร์หรือก็คือตัวหุ่นยนต์เนี่ยออกไปสำรวจกันก่อนกันละกันเนอะทีนี้เราไปดูปัญหาต่อไปกันดีกว่าจุดต่อไปที่ต้องมีการแก้ไขนะครับก็คือจะเป็นเจ้าเครื่องนี้เลยมันคือเครื่องทำน้ำจืดนะครับในครั้งก่อนเนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวเครื่องนี้มันจะมีการผลิตเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำใสออกมาใช่ไหม ซึ่งเป็นน้ำใสที่จัดว่ามีอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับ คือเขาออกมาเนี่ยน่าจะแบบ 40 องศาเห็นจะได้ แต่ว่าตอนขาเข้านะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นน้ำเค็มจัดนะ น้ำเค็มจัดตรงนี้นะครับ มีอุณหภูมิเป็น-3 องศานะ คือเป็นอุณหภูมิที่มันแบบเย็นจนติดลบอะแต่ว่าพอขามาปุ๊บมันก็กลายเป็น 30 กว่าองศาไปเลย มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้ำใสอันเนี้ยมันเป็นน้ำใสที่ถ้าหากเราไปใช้ในการเกษตรก็คงจะใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันร้อนเกินไป แล้วก็เวลาที่เราใช้ในการผลิตเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซออกซิเจนนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนิดนึงตามไปด้วย ผมก็เลยคิดว่าอยากจะลดความร้อนของตัวน้ำใสที่ออกมาจากตัวเครื่องนี้กันสักหน่อย ซึ่งเท่าที่ไปคิดมาเนี่ยก็จะขอใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่านะ ก็คือเป็นการใช้ตัวน้ำเค็มจัดนั่นแหละครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำในเรื่องของตัวท่อน้ำเนี่ยให้มันเป็นท่อน้ำแผ่ความร้อน แล้วก็ทำการโอนถ่ายเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยระหว่างตอนขาเข้ากับขาออก ให้มันแบบตีคู่ขนานกันไปเลย จะได้เป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุณหภูมิกันและกันนั่นเองนะครับ คือในเมื่อเจ้าตัวเครื่องเนี่ยมันรับน้ำเย็นขนาดนี้เข้าไปยังออกมาเป็น 40 ได้ ถ้าหากว่าเราทำให้น้ำมันอุ่นขึ้นมานิดนึง แล้วขาออกมายังเป็น 40 อยู่เนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันใช่ไหมงั้นเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ทำการสั่งรื้อถอน เดี๋ยวทำการรื้อถอนเครื่องนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเริ่มออกแบบกันเลยดีกว่า โอเค ทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับท่อน้ำกันก่อนกันละกัน ในเรื่องของท่อน้ำก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จากตัวปั๊มของเหลวข้างในนี้ที่มีน้ำเค็มจัดเนี่ย ก็จะทำการสูบมันออกมาข้างนอกใช่ไหม แล้วก็จะมาเจอกับตัวท่อน้ำแผ่ความร้อนนะครับ คือเนี่ยฝั่งซ้ายมันจะเป็นขาเข้านะ ก็คือเป็นการรับน้ำเย็นจากข้างบนลงมาข้างล่าง มาเจอกับตัวเครื่องทำน้ำจืดนะครับ เครื่องทำน้ำจืดเนี่ยมันเป็นเครื่องที่เราสามารถกดตัว O เพื่อทำการสลับในเรื่องของซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยทำการให้มันหันหน้าชนกันแบบนี้ จากนั้นก็จะเข้ามาที่ตัวช่องสีขาวใช่ไหม จากนั้นนะครับเมื่อทำการเปลี่ยนเรื่องของน้ำเค็มจัดให้กลายเป็นน้ำใสก็จะออกมาตรงช่องสีเขียว แล้วก็มันก็จะไหลขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะมาเจอกับท่อน้ำแผ่ความร้อนทางด้านขวานั่นเองนะครับ ทางซ้ายเนี่ยเป็นขาเข้า ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นขาออกใช่ไหม แล้วทีนี้นะครับความอุณหภูมินะครับ ทางด้านซ้ายมันจะเป็นเย็น ทางขวามันจะเป็นร้อนใช่ไหม แล้วมันก็จะมีการสลับเปลี่ยนโอนถ่ายในเรื่องของอุณหภูมิของกันและกันไป เท่านี้ก็น่าจะสามารถแก้ไขในเรื่องของความร้อนจากตัวเครื่องทำน้ำจืดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูดีกว่านะครับ ซึ่งก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยซิ จากการเชื่อมต่อท่อมานะครับ แล้วทีนี้ตัวน้ำเค็มจัดที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยที่มีอุณหภูมิประมาณ-5 องศาก็จะค่อยๆไหลผ่านลงมาข้างล่างมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงเนี้ยผมสร้างตัวพื้นโลหะเอาไว้ด้วยนะ คือพื้นโลหะเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่มีความสามารถในการนำความร้อนค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงถึง 54 หน่วยเลย ดังนั้นในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยก็น่าจะสามารถโอนถ่ายกันไปมาได้ดีนะครับ ไหนดูซิ ตอนนี้นะครับดูท่อน้ำหน่อยซิอันนี้ครับทางด้านซ้ายเนี่ยคือน้ำเย็นใช่ไหมขาเข้าประมาณ-5ก็แล้วกัน-5 องศานะครับแล้วก็น้ำใสขาออกมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณ10 กว่าองศานะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะถ้าหากว่าได้น้ำประมาณ10 กว่าองศาเนี่ยก็ถือว่าดีเยี่ยมไปเลยนะครับนี่ตรงนี้ประมาณ5 องศาค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนตรงเนี้ยจากเริ่มต้นประมาณ30 กว่าองศาก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นการโอนถ่ายอุณหภูมิกันไปมานั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวปั๊มของเหลวนะครับไหนดูซิปั๊มของเหลวนะครับมันจะเป็นตัวเครื่องที่เราสามารถลำเลียงน้ำได้ทั้งหมด10 กิโลกรัมต่อวินาทีนะส่วนตัวเครื่องทำน้ำจืดนะครับคือเครื่องที่จะใช้งานน้ำ5 กิโลกรัมต่อวินาทีหรือก็คือปั๊มของเหลว1เครื่องเนี่ยจะสามารถใช้กับตัวเครื่องทำน้ำจืดได้2เครื่องนั่นเองก็เลยมีการวางไว้2เครื่องแบบนี้แล้วก็ช่วยกันผลิตในเรื่องของตัวน้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วตอนเนี้ยอุณหภูมิคงที่ยัง รู้สึกว่าอุณหภูมิจะเริ่มคงที่ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือตอนเนี้ยเขาออกมานะครับจะประมาณ18 องศาหรอก็ถือว่าโอเคนะจากเริ่มต้นที่ประมาณ39 องศาใช่ไหมเขาออกมาประมาณ18 องศาก็ถือว่าเย็นพอที่จะสามารถนำไปปลูกต้นไม้ก็ได้แล้วก็นำไปใช้ในการผลิตก๊าซออกซิเจนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับโอเคตรงนี้ก็ถือว่าเคลียร์ทีนี้กลับมาดูดาวที่4กันสักหน่อยนะครับหลังจากที่ไปแก้ไขดาวหลักกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็เกือบจะลืมตรงนี้ไปเลยแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับเราได้มีการทำตัวพื้นที่เป็นแร่เหล็กเนี่ยเพื่อใช้สำหรับในการเพาะปลูกใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับให้เราวางในเรื่องของตัวพื้นเนี่ยปิดข้างบนก่อนทีนึงแล้วเราก็วางประตูต่อไปใช่ไหมแล้วก็จากนี้นะครับให้เราสั่งหรือถอนครับให้ทำการสั่งรื้อถอนประตูพวกเนี่ยทิ้งไปในเรื่องของตัวพื้นไม่ใช่ตัวผู้นะต้องในเรื่องของตัวประตูนะครับหลังจากที่เราทำการรื้อถอนออกไปในตอนที่แบบว่ามันมีพื้นรอบด้านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบล็อกก็คือกลายเป็นแร่เหล็กแบบนี้นั่นเองตอนนี้มีคนงานเดินมาแล้วทำการรื้อถอนตรงนี้เล่นเกมกันสักนิดนึงนะครับเล่นเกมนิดนึงแล้วก็จากนั้นเมื่อทำการรื้อถอนปุ๊บในเรื่องของตัวประตูเนี่ยก็จะกลับกลายไปเป็นไอเทมแต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ล้อมรอบก็เลยทำให้มันกลายเป็นบล็อกแร่แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งคราวเนี่ยผมจะทำการเพาะปลูกโดยการปลูก3ต้นเว้น3วาง3เว้น3วาง3แล้วก็ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดทางกันเลยนะครับคือตรงนี้คือจุดที่มันจะเป็นอภิมหาฟาร์มในเรื่องของการทำตัวต้นข้าวสลิดนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ทำการสั่งรื้อถอนอันต่อไปแล้วก็อันต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะไปทำหลังใหม่กันละกันนะเพราะว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะก็แค่ทำการก่อสร้างรื้อถอนก่อสร้างรื้อถอนแล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเค ในที่สุดก็ทำพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือแค่ทำการรื้อถอนส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนอื่นก็ทำการรื้อถอนตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ไล่ยาวไปถึงบริเวณด้านซ้ายเลยกันแล้วกันนะครับสั่งรื้อถอนไปแน่นอนว่าบริเวณข้างบนก็จะทำเหมือนกันด้วยนะครับและทีนี้ระดับต่อไปก็คือเราต้องมีการวางบันไดตามจุดที่เราต้องหยุดให้ไม่ให้พิบเนี่ยเผลอนำไปปลูกก่อนนะครับเพราะว่าการปลูกต้นไม้ของตัวพิบเนี่ยเราต้องไล่จากขวาไปซ้ายทำชั้นหนึ่งให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยลงไปชั้นถัดไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตามตั้งแต่ตรง บล็อกตรงนี้นะครับไปทางซ้ายยาวๆเนี่ยต้องทำการสร้างบันไดปิดทางไว้ตลอดแนวเลยงั้นเรามาสั่งสร้างบันไดกันเลยตั้งแต่ตรงนี้มา2บล็อกก่อนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น3บล็อก3บล็อก3บล็อกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตู้ทางขวาตรงนี้ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยตู้เย็นเนี่ยจะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวเมล็ดข้าวสลิดมาซึ่งเป็นเมล็ดข้าวที่เราจะใช้ในการเพาะปลูกนั่นเองนะครับคือเมล็ดข้าวเนี่ยใช้ทั้งในการเพาะปลูกแล้วก็ใช้ในการทำอาหารไปพร้อมๆกันด้วยก็เลยอยู่ในหมวดหมู่ของตัวตู้เย็นนะครับครั้งนี้ก็ทำการสั่งยกเลิกเหมือนกันแล้วถัดมานะครับตัวตู้เก็บของอันนี้เราต้องตั้งค่าว่าให้นำตัวไข่พิบมาใส่เอาไว้ก่อนอื่นก็ตั้งค่าเป็นไข่สัตว์เลี้ยงใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นพิบ ไข่พิบอยู่นี่โอเคตั้งค่าเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ให้สารพันเนี่ยนำในเรื่องของไข่พิบที่เราได้จากประตูเมื่อครั้งก่อนนะครับมาใส่ไว้ในห้องนี้สัก1ฟองก็แล้วกันเนอะแล้วก็อีกฟองนึงเนี่ยก็จะไว้ที่ห้องข้างล่างก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตามทางนี้ก็เหมือนเดิมสร้างบันไดยาวไปยาวไปยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้ว่ากว่าจะใช้เวลาสร้างเสร็จเนี่ยต้องใช้เวลาอีกกี่วันนะครับเพราะตอนเนี้ยตัวไข่พิบมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะตอนนี้ไข่พิบนะครับตั้งแต่ผมรับมานะตอนนี้การฟักตัวของมันจะเป็น 65% นะครับซึ่งมันจะขึ้น 5% ต่อ cycle นะหมายความว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่วะอีก 35 หาร 5 ก็อีกแค่ 7 วันมันก็จะฟักตัวออกมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 5 วันหรือเปล่ากว่ามันจะมีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็สามารถคาบในเรื่องของเมล็ดมาทำการเพาะปลูกได้นะครับงั้นตรงนี้ขอเร่งงานหน่อยเร่งงานเป็นระดับ 9 คนงานครับรู้สึกว่าเบิร์ดจะไปแล้วใช่ไหมเบิร์ด ขึ้นมาแล้วแล้วก็มาหยิบไข่พี่ไป2ฟองด้วยกันนะครับแต่ว่าเราต้องการให้ฟองหนึ่งเนี่ยมันไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมงั้นวิธีการตั้งค่าแสนง่ายดายครับทำการคัดลอกการตั้งค่ามาแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเราทำการตั้งค่าว่าเฉพาะที่เก็บสั่งเก็บกวาดกันละกันเนอะส่วนข้างบนตรงนี้ก็ยกเลิกไปก่อนทำการสั่งยกเลิกไปแล้วตัวไข่พิบก็จะตกลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วเราก็เลือกมาฟองหนึ่งสั่งเก็บกวาดเท่านี้ก็สามารถแยกเป็นห้องหนึ่งหนึ่งฟองแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นอีก1ฟองแบบนี้นะครับโอเคที่เหลือแค่สั่งยกเลิกไปเท่านี้ก็มีไข่พิบพร้อมที่จะทำการเพาะปลูกกันแล้วแต่ว่าต้องเพาะปลูกชั้นบนก่อนนะทำชั้นบนให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยเริ่มจากชั้นล่างนะครับเท่านี้การเตรียมการก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่รอให้ไข่พิบเนี่ยทำการฟักตัวออกมาให้มันมีการเจริญเติบโตให้กลายเป็นตัวเต็มวัยก็จะสามารถข้ามในเรื่องของตัวเมล็ดข้าวสเลดเนี่ยมาทำการเพาะปลูกกันได้แล้วนะครับและเมื่อทำการเพาะปลูกแล้วเราก็ทำการเลือกถอนบันไดทางซ้ายไปแล้วก็เมื่อปลูกต่อไปปุ๊บก็ทำการเลือกถอนต่อไปเลือกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งครบทั้งชั้นนี้ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเริ่มที่ชั้น2ต่อไปซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่หยุดอยู่แค่2ชั้นนี้นะครับผมก็จะทำมันไปให้ถึงสุดข้างล่างไปเลยกันละกันแต่ว่าตรงไหนที่มีเรื่องของตัวภูเขาไฟเหล็กเนี่ยก็คงต้องมีการเว้นที่เอาไว้เพื่อเป็นการใช้งานในเรื่องของตัวปล่องภูเขาไฟก็แล้วกันนะครับแต่ตอนเนี้ยขอทำการสั่งขุดเจาะสำหรับชั้นต่อไปกันก่อนกันละกันเนอะก็ทำการสั่งขุดเจาะไปยาวๆได้เลยแล้วก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะไปทิ้งท้ายที่ดาวหลักกันละกันนะครับก็คือจะเป็นคอนโดสัตว์เลี้ยงของเราซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับคือตรงเนี้ยผมมีการต่อเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อก๊าซนะครับซึ่งเป็นท่อก๊าซที่ มันอยู่ตรงห้องที่เราใช้ในการเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้มันมาเชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็ให้มันปล่อยก๊าซออกมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตอนเนี้ยมันจะเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งถ้าหากถามว่าทำไมถึงใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ล่ะนั่นก็เพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นสีอะไรครับมันเป็นสีดำใช่ไหมแล้วตัวหิ่งห้อยเนี่ยมันแสงสว่างไงครับผมก็เลยอยากจะได้พื้นหลังสีดำ <laughs> ไม่ใช่อันนี้แค่แบบบังเอิญเฉยๆนะครับคือเนื่องจากว่าตัวหิ่งห้อยเนี่ยถ้าหากเราต้องการให้มันมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ก็คือเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอีกขั้นหนึ่งได้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เรื่องของอาหารการกินนะครับเริ่มจากหิ่งห้อยก่อนหิ่งห้อยคือขั้นแรกใช่ไหมหิ่งห้อยขั้นแรกนะครับบอกว่ามันจะมีการฟักตัวคือฟักไข่เนี่ยให้กลายเป็นตัวไข่หิ่งห้อยตะวันได้โดยการกินเบอร์รี่ลมควันนะครับซึ่งเบอร์รี่ลมควันเนี่ยมันเป็นอาหารใช่ไหมล่ะก็คือเป็นการใช้อะไรนะใช้เบอร์รี่ก็คือใช้ตัวต้น Bristol Blossom นะครับเราจะได้เป็นเบอร์รี่มาแล้วเราก็ต้องนำมันมาทำเป็นอาหารนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งนี้นี่ก็คือเบอร์รี่ลมควันนะครับโดยการใช้เบอร์รี่ Bristol เนี่ย1,600 แคลเราจะได้เบอร์รี่ลมควันมา 2,000 แคลนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในอาหารที่สารพันก็สามารถกินได้แล้วก็เป็นอาหารที่ใช้ในการพัฒนาให้มันมีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันกลายเป็นหิ่งห้อยตะวันนั่นเองหรือก็คือเราต้องเอาอาหารชิ้นเนี่ยไปให้มันกินครับซึ่งทีเนี้ยเจ้าตัวแท่นให้อาหารอันนี้นะครับมันคือแท่นที่เราสามารถตั้งค่าให้นำตัวเบอร์รี่ลมควันมาใส่ได้ก็จริงแต่ว่าถ้าหากบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันเป็นอย่างเช่นก๊าซออกซิเจนเรื่องของตัวอาหารถ้าหากว่าเราทิ้งไว้นานๆน่ะมันจะมีโอกาสที่มันจะเน่าเสียได้ดังนั้นบริเวณโดยรอบนี้ผมเลยต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งความจริงแล้วเราใช้ก๊าซเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ใช้ก๊าซคลอรีนก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นก๊าซไฮโดรเจนก็ได้นะครับมันคือก๊าซที่ทำให้อาหารน่ะไม่มีการเน่าเสียแต่ว่าผมขอเลือกเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็แล้วกันก็เลยต้องมีการต่อในเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้มันวนมาแล้วก็มาปล่อยไว้ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเต็มห้องแบบนี้นะครับเพื่อที่จะรักษาความสดของอาหารได้ทีนี้เรามาดูที่ตัวที่ให้อาหารสัตว์นะครับเลือกเป็นหิ่งห้อยใช่ไหมหิ่งห้อยนะครับเลือกเป็นหิ่งห้อยจากนั้นก็ตั้งค่าว่าให้นำเบอร์รี่ลมควันเนี่ยมาใส่เอาไว้ที่ห้องนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือตอนเนี้ยห้องข้างบนห้องแรกคือห้องที่ผมจะเลี้ยงหิ่งห้อยด้วยฟอสฟอรัสก็แล้วกันก็คือเป็นแร่ที่ตัวหิ่งห้อยเนี่ยสามารถกินได้แต่ว่ามันจะไม่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้แบบเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งได้แต่มันเป็นสิ่งที่เรามีการผลิตค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าฟอสฟอรัสเนี่ยเราได้จากการทำฟาร์มเดโก้นั่นเองนะครับคือเดโก้เนี่ยทุกครั้งที่มันมีการกินอะไรเข้าไปมันจะขับถ่ายออกมาเป็นฟอสฟอรัสอยู่แล้วเราก็สามารถนำผลผลิตอันนี้มาให้กับตัวหิ่งห้อยกินได้แล้วก็ชั้นที่2เนี่ยคือชั้นที่ผมจะทำการเพาะพันธุ์ให้มันกลายเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นหิ่งห้อยตะวันและเมื่อได้หิ่งห้อยตะวันมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าขั้นต่อไปเนี่ยเราต้องให้อะไรกับมันถึงจะสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้ขอจบ part ก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วก็ครั้งหน้าจรวดลำนี้ก็น่าจะพร้อมเดินทางสำหรับการบุกไปดาวต่อไปนั่นก็คือดาวสเมลราซอนนะครับก็สามารถรอติดตามกันได้เลยโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน